สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะพามาทำขนมใส่ไส้ประยุกต์นะคะ ทำง่ายๆค่ะ ไม่ต้องห่อเลยค่ะ ทำใส่กระทงใบเตยแบบนี้นะคะ รสชาติเนี่ยอร่อยมากๆเลย กลมกล่อม แป้งก็นุ่มค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำไปพร้อมๆกันนะคะ เริ่มจากการทำไส้ ตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป สองร้อย กรัมค่ะ ต่อด้วยน้ำเปล่าครึ่งช้อนโต๊ะ จุดไฟขึ้นมาค่ะ ใช้ไฟอ่อน เราจะเคี่ยวน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะละลายดีเลย พอละลายดีแล้วใส่มะพร้าวขูดขาวลงไป สองร้อย กรัมค่ะ ผัดเลยค่ะ ผัดให้น้ำตาลเนี่ยเข้ากับมะพร้าว พอเข้ากันดีแล้วเราก็ผัดต่อไปนะคะ จนกว่าจะแห้งค่ะ ไม่เหลือความแฉะของน้ำตาล นี่ค่ะ แห้งได้แบบนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ปิดแก๊สได้เลย นำไปเทพักไว้ในถาดค่ะ รอให้เย็นตัวลงนะคะ เหลือเพียงอุ่นๆก็สามารถปั้นได้แล้วแหละค่ะ นี่ค่ะ ขนาดก็พอดีคำนะคะ คลึงๆให้เป็นลูกกลมๆค่ะ แบบนี้ อ่า วิปั้นประมาณ สามสิบห้า ลูกนะคะ ก็พอแล้วค่ะ ไส้ที่เหลือสามารถใส่ถุงมัดยางแช่ตู้เย็นนะคะ เก็บไว้ใช้วันหลังได้ ทีนี้เราก็มาเตรียมในส่วนของแป้งที่จะห่อหุ้มไส้ค่ะ ใช้เป็นแป้งข้าวเหนียวนะคะ วันนี้วิใช้แป้งข้าวเหนียวคุณภาพดีจากตราปลาไทยห้าดาว หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไป เซเว่นอีเลฟเว่น แล้วก็ร้านโชห่วยใกล้บ้านค่ะ ชั่งออกมาใช้นะคะ ใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมค่ะวันนี้ได้แป้งแล้วเราก็จะมาผสมน้ำเปล่ากับหัวกะทิกล่องนะคะ ไม่ต้องจดจำปริมาณค่ะ ใช้วิธีค่อยๆทยอยใส่ แล้วก็ค่อยๆนวดไปด้วยค่ะ แต่ว่าให้ใส่ในปริมาณที่เท่าๆกันนะคะ น้ำเปล่ากับกะทินะคะ อ่า เนี่ยนะคะ ค่อยๆนวดไปจนกว่าจะอยู่ในลักษณะที่สามารถปั้นได้อะค่ะ เห็นไหมคะ ใส่ทีละนิดค่ะ น้ำเปล่ากับกะทิใส่เท่าๆกันนะคะ อ่า พอเรารู้สึกว่าแบบว่ามันยังใส่น้ำได้อีกเนี่ย เราก็ใส่ลงไปเห็นไหมคะ เราจะไม่ใส่ทีเดียวเยอะๆนะคะ เดี๋ยวจะถลำค่ะ ถ้าถลำเหลวไปเนี่ยมันก็จะปั้นไม่ได้นะคะ ค่อยๆใส่ ค่อยๆนวดไปค่ะ จนกว่าจะอยู่ในลักษณะที่สามารถปั้นได้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แบบนี้คือสามารถปั้นได้แล้ว มีเนื้อที่นุ่มค่ะ ลองกดดูนะคะ หรือว่าจะลองหยิบมาปั้นดูเลยก็ได้ค่ะ อ่า นี่นะคะ ปั้นได้ แผ่เป็นแบนๆได้ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ให้เรานะคะ แบ่งแป้งออกเป็นสี่ก้อนเท่าๆกันค่ะ เพราะว่าวันนี้วิจะทำเป็นสี่สีนะคะ เนี่ยค่ะ ก้อนแรกหยดสีฟ้าลงไปค่ะ เป็นสีผสมอาหารชนิดน้ำนะคะ หยดลงไปแล้วเราก็นวดค่ะ จนกว่าสีเนี่ยจะเสมอกันทั่วทั้งก้อนนะคะ อ่า อันนี้สีส้มนะคะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ หยดไปให้ครบทั้งสี่ก้อนเลยนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้ว สี่ก้อน สี่สีเราก็จะนำมาห่อกับไส้เลยนะคะ หยิบขึ้นมาค่ะ คลึงให้เป็นกลมๆ แผ่ให้เป็นแบนๆ แล้วก็หยิบไส้ใส่ลงไป หุ้มค่ะ หุ้มให้มิดเลยนะคะ แล้วก็คลึงให้กลมอีกทีหนึ่ง กลมมิ่งแล้วใช้ได้ละค่ะ ปั้นต่อไปนะคะ ให้หมดแป้งเลยค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ ทำตามได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ หุ้มให้มิดค่ะ ปั้นจนแป้งหมดแล้วก็จะได้ สามสิบห้า ลูกพอดีกับไส้ที่ปั้นไว้เลยค่ะ อ่า ทีนี้นำไปต้มนะคะ วิตั้งน้ำไว้รอละ พอน้ำเดือดบุดๆขึ้นมาแรงๆอย่างเนี้ย ให้เราเบาไฟลงไปเลยค่ะ เราจะใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนะคะในการต้ม เพราะว่าถ้าต้มทั้งๆที่น้ำเดือดบุดๆเนี่ย เดี๋ยวตัวขนมของเรามันจะแตกค่ะ อ่า หย่อนลงมาทีละลูกแบบนี้นะคะ พอหย่อนลงครบแล้วเนี่ย คนสักทีนึงค่ะ ขนมมันจะได้ไม่ติดก้นหม้อนะคะแล้วก็ปล่อยไว้เลยค่ะ รอให้สุก พอลูกไหนสุกเนี่ย เขาจะลอยขึ้นมานะคะ เนี่ยค่ะ ปล่อยให้เขาลอยให้ครบทุกลูกเลย พอลอยครบทุกลูกแล้วก็คือว่าสุกหมดแล้ว ตักขึ้นเลยค่ะ มาพักไว้ในถาดนะคะ ถาดเนี่ยเราจะต้องปูใบตองด้วยนะ เพราะว่าถ้าเราไม่ปูเนี่ย ขนมจะติดถาดติดภาชนะนะคะ แล้วก็กระจายกระจายเขาออกจากกันด้วยค่ะ มันจะได้ไม่ติดกันอ่า ได้ตัวขนมแล้วนะคะ ทีนี้เรามาทำในส่วนของกะทิค่ะ ตั้งกระทะ อย่าเพิ่งจุดไฟ ใส่แป้งข้าวเจ้าลงไป ยี่สิบห้า กรัม แป้งถั่วเขียว ห้า กรัม น้ำตาลทราย ยี่สิบ กรัม เกลือป่น ครึ่งช้อนชา หัวกะทิกล่อง สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร เราจะคนให้แป้งละลายก่อนนะคะอ่า พอคนจนแป้งละลายดีแล้ว ใส่น้ำเปล่าลงไป หนึ่งร้อย มิลลิลิตรค่ะ แล้วก็จุดไฟขึ้นมาได้เลยค่ะ ใช้ไฟอ่อน คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่ากะทิของเราจะข้นค่ะ แป๊บเดียวแค่นั้นแหละค่ะ ก็ข้นได้แบบนี้แล้ว พอเลยนะคะ ข้นในลักษณะที่แบบไหลๆได้แบบนี้ค่ะ พอเลย ปิดแก๊ส แล้วก็นำไปตักใส่ในกระทงใบเตยค่ะ นี่นะคะ ใช้ช้อนตักใส่ลงไป ทำในขณะที่ยังร้อนๆอยู่นะคะ เพราะว่าแป๊บเดียวแค่นั้นแหละค่ะ กะทิมันจะเซ็ตตัว เราจะต้องรีบทำตอนร้อนๆนี้เลย ถ้าไม่งั้นเนี่ยมันจะตักแล้วมันจะไม่ไหลลงช้อนนะคะ ถ้ามันเซ็ตตัวสำหรับกระทงใบเตยเนี่ยมีขนาดอยู่ที่ สองคูณสอง นิ้วค่ะ อ่า ตักใส่ลงไปจนหมดกะทิแล้วได้อยู่ที่ สิบสาม ชิ้นค่ะ เราก็จะเอาไส้นะคะ มาใส่ตรงกลางได้เลยค่ะ เตรียมน้ำเปล่าไว้ชุบมือด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาจับไส้เนี่ยถ้าไม่ชุบมือ มันจะติดมือค่ะ เพราะมันเป็นแป้งข้าวเหนียวนะคะ กดใส่ลงไปแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ พอเรากดลงไปเนี่ย กะทิมันก็จะนูนขึ้นมาฟูขึ้นมานะคะ ก็จะดูเต็มกระทงสวยงามเลยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สิบสาม ชิ้นค่ะ อ่า สำหรับตัวขนมเนี่ยค่ะ มันยังเหลือนะคะ เหลืออยู่ สิบ กว่าลูก ถ้าอยากทำให้ครบเนี่ย เราก็ไปทำกะทิมาเพิ่มได้เลยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็มาจัดลงกล่องนะคะ กล่องมีขนาดอยู่ที่ สี่ นิ้วครึ่งคูณ สี่ นิ้วครึ่งค่ะ ช่องภายในแต่ละช่องเนี่ยอยู่ที่ สอง นิ้วคูณ สอง นิ้วค่ะ ก็จะพอดีกับกระทงใบเตยเลยนะคะ ปิดฝาค่ะ มาพร้อมกับฝา ปิดให้สนิทนะคะ เอาให้มันเข้าล็อกค่ะ แล้วก็แปะสติกเกอร์ค่ะ ให้ตรงกับเทศกาลนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นใกล้เข้าเทศกาลปีใหม่อะนะคะ นี่ค่ะ ดูสวยงามนะคะ น่ากิน สามารถทำเป็นของขวัญปีใหม่หรือว่าทำขายก็ได้เลยนะคะเนี่ยทำให้ดูสองกล่องนะคะ เดี๋ยวเราลองมาชิมดูค่ะ ตักกินแบบนี้ได้เลยนะคะ ตัวขนมเนี่ยนุ่มค่ะ ไส้หวานนะคะ แล้วก็กะทิเนี่ยเค็มปลาแรมปลาแรมเข้ากันดีมากเลยค่ะอยากให้ทางบ้านลองไปทำกันดูนะคะ สำหรับวันนี้วิต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ